ความชอบกับความไม่ชอบที่มันเกิดขึ้นทางอายตนะทั้งหกอย่างนี้เรียกว่ากาม กาม แล้วเมื่อก่อให้เกิดการรับรู้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่ ก็ก่อให้เกิดความชอบและความไม่ชอบ อันนี้เรียกว่าเป็นกาม แปลว่ากาม เพราะฉะนั้นจิตใจของเราแต่ละคนแต่ละ วัน แต่ละนาทีเนี่ย การปะทะสัมผัสทางอายตนะจึงเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา เมื่อเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาจึง จิตของเราก็กระโดดไปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายแล้วแต่สิ่งไหนที่มันมากระทบสัมผัส แล้วก่อให้เกิดความชอบไม่ชอบเกิดขึ้น เมื่อก่อให้เกิดความชอบไม่ชอบเกิดขึ้นอย่างนั้น ก็ทำให้ จิตของเราวิ่งไปตามอารมณ์อันนี้อยู่เสมอ จิตใจที่มันวิ่งไปตามอารมณ์อย่างนี้อยู่เสมอก็เรียกว่าจิตตกในห้วงของกามอารมณ์ จิตตกอยู่ในห้วงของกามอารมณ์เหมือนกับลิงที่มันกระโดดไปกระโดดมาตามแต่สภาวะแห่งการรับรู้ที่มันเกิดขึ้นทางอายตนะใดอายตนะหนึ่ง เพราะฉะนั้นจิตจึงกระโดดโลดเต้นวิ่งไปมาตามความชอบไม่ชอบอยู่เสมอ อันนี้คือ ธรรมะข้อแรกที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงในธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ซึ่งเป็นภาวะความเป็นจริงของจิตใจในคนยุคนั้น เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีที่ผ่านมา พระองค์ทรงแสดงให้แก่ปัญจวัคคีย์ซึ่ง เมื่อเราได้ฟังดังนี้เราก็จะสังเกต ว่า สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงให้แก่ปัญจวัคคีย์นั้น เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีที่ผ่านมา ซึ่งสภาวะอันนั้นก็ยังปรากฏอยู่ในจิตใจของเรา ซึ่งเรามีชีวิตอยู่ณขณะนี้ จิตของเราวิ่งเต้นอยู่ตามกามอารมณ์อย่างนี้เสมอ จิตกามจิตที่มันวิ่ง อันดับแรกที่จิตที่มันวิ่งอยู่ในกามอารมณ์ตลอดเวลานี้ก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ คนควรควรงดเว้น ควรหลีก หลีกเว้น แปลว่าต้องฝึกจิตใจของตนเองไม่ให้มัน ไม่ให้มันกระโดดโลดเต้นโลดเต้นไปตามสภาวะสภาวะอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นอย่างนี้ อันดับที่หนึ่งพระเจ้าบอกว่าให้ จิตใจของเราไม่ให้มันวิ่งไปตามอารมณ์อย่างนี้ ผู้ที่ ว่าคำว่าบรรพชิตนะบรรพชิตแปลว่าผู้ที่จะ ปรารถนาที่จะทำให้ตนเองพ้นทุกข์นั้นอันดับที่หนึ่งเลยเนี่ยต้องทำจิตใจของตนเอง ไม่ให้ วิ่งไปตามอารมณ์ที่มันมากระทบอย่างนี้ ข้อที่หนึ่ง ต้องไม่ให้มิ่นไม่ให้มันไปตามเกิดทางตาเห็นเกิดความชอบความไม่ชอบขึ้นมาก็ คลายแล้วไม่ติดใจกับความชอบไม่ชอบที่เกิดขึ้น เกิดได้ยินเสียงขึ้นมา ก็ไม่ต่อให้เกิดความเกิดให้เกิดความชอบไม่ชอบเกิดขึ้นมาก็ไม่ติดใจในความชอบในความชอบอันนั้นอันนี้เรียกว่าหลีก หลีกออกจากกาม ออกจากกามเพราะว่าคำว่ากามนั่นคือความชอบไม่ชอบนะ หลีกออกจากความชอบไม่ชอบที่มันเกิดขึ้นในภาวะการปัจจุบันตลอดเวลาเนี่ยไม่ว่าเวลาเราปฏิบัติก็ตาม มันอารมณ์มันดีแล้วก็ต้องหลีกออกไม่แช่ไม่ ขอให้เกิดความดื่มด่ำชอบอยู่กับสภาวะอารมณ์นั้น ขอให้เกิดความไม่ชอบความทุกข์ความเจ็บความปวดไหนก็ตามต้องหลีกหนีออกจากนั้นคือ ให้คลายเพราะ ให้ออกจากความชอบความไม่ชอบอันนั้นเพราะความชอบเบื้องหลังของความชอบคือโลภะ เบื้องหลังของความไม่ชอบแล้วความทุกข์นั้นก็คือโทสะ หรือว่าภาวะการบางอารมณ์ก็เกิดความแน่นิ่งความเงียบความสงบอยู่ นั้นก็ต้องออกเหมือนกัน เพราะว่าภาวะแห่งความเงียบความนิ่งความสงบเรียกว่าเป็นโมหะ มันไม่แช่มชื่นมันไม่สว่างมันมีแต่ความเงียบสงบมันมีความสบายอยู่อย่างเดียวนะฉะนั้น ต้องออกจากภาวะอันนี้เนี่ยการที่เรา ฝึกจิตของเราให้ออกจากภาวะการอย่างนี้เสมอก็เรียกว่าหลีกเว้นจากทางหย่อนทางย่อหย่อน ที่มัน จมอยู่กับความชอบความไม่ชอบอย่างนี้เสมอเนี่ย อันนี้เรียกว่าเป็นการ ฝึกปฏิบัติทำให้ตนเองหลุดพ้นไปจากความชอบไม่ชอบ เรียกว่าความหมกมุ่นในกามเนี่ยถ้าภาษาไทยอาจจะความกับหมกมุ่นในความอาจจะความคับแคบแต่ว่าความภาษาบาลีว่า หลีกจิตให้ออกจากความชอบไม่ชอบที่มันเกิดขึ้นในภาวะการปัจจุบัน ซึ่งมีอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ถ้าเราไม่หลีกออกเราก็จะรับใช้ความชอบ จะรับใช้ความไม่ชอบเพราะความชอบไม่ชอบก็จะเป็นใหญ่ในจิตใจของเรา การที่จะ ไม่ทำให้จิตใจเป็นใหญ่ก็ต้องรู้ภาวะการณปัจจุบันว่าเกิดความชอบหรือความไม่ชอบเกิดขึ้น เมื่อเกิดความชอบไม่ชอบเกิดขึ้นเราก็ ต้อง วางต้องหลีกออกจากภาวะชอบไม่ชอบนั้นอยู่เสมอนี่นะข้อที่หนึ่งพระเจ้ากามสุขานิการนุโยคก็ ต้องหลีกออกจากกาม ต้องหลีกออกจากกาม ซึ่งสำคัญที่สุดนะหลีกออกจากความชอบไม่ชอบซึ่งปรากฏอยู่ณขณะปัจจุบัน ธัมมจักรบาวรสูตรข้อที่สอง